อันนี้ก็คือหยิบยกมาบอกเล่าเก้าสิบให้ฟัง นะครับซึ่งพระเหล่านี้มีความเก่า เป็นพระก่อนปีสองพันห้าร้อยทั้งสิ้น ถ้าถามผมอ่ะเขาก็แท้ของเขาอยู่ดีๆนั่นแหละ แต่เวลานะพ่อค้าพระไปเจอ พ่อค้าพระเนี่ย ไม่เหมือนต่างจากนักโบราณคดีนะ นักโบราณคดีเนี่ย เขาไม่มีแรงกดดันในการที่จะวิเคราะห์เขาไม่มีเรื่องราคามาเป็นแรงกดดันเขาเจอวัตถุโบราณเขาก็ให้เหตุผลว่าเป็นยุคไหนศตวรรษไหนศิลปะของเชื้อชาติไหนเขาไม่มีแรงกดดัน แต่สำหรับวงการพระเครื่องเนี่ยมันมีแรงกดดันมันมีผลประโยชน์ ทำให้การวิเคราะห์ของพระเครื่องเนี่ย ถูกไหมฮะมันเพี้ยน มา วันนี้ก็ พบกันอีกเช่นเคย วันนี้ไม่รู้เป็นไรหมดไฟ นะก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กระตุ้นไฟให้หน่อย นะวันนี้ ฝากเพื่อนๆกระตุ้นไฟให้หน่อย อันนี้แยกไว้เดี๋ยวเอาไว้ให้เจ้าโต๊ด นี่ นะครับ ก็ หลากหลาย เหรียญพระคณาจารย์ นี่ อันนี้เหรียญพระคณาจารย์ที่ไหนใครรู้บ้างเอ่ย อ้าวมานะ อันนี้ นะครับ เหรียญพระคณาจารย์ที่ไหนใครรู้บ้าง นี่รายการแรกๆก็ นะฮะ ทักทายกันเลย อ่า รายงานตัวครับเหรียญพระคณาจารย์ที่ไหนใครรู้บ้าง วันนี้มีไฮไลท์อะไรบ้างใจเย็นๆก่อน นะฮะ ผมเชื่อว่าในที่เนี้ย หลายๆคนไม่เคยเห็นเหรียญนี้มาก่อน หลวงพ่อสุดใจใช่ครับเขาเขียนหลวงพ่อสุดใจวัดอะไรครับ อ่าวัดอะไรครับ ปกกระยาเมื่อวานติดใจอยู่เลยครับ นี่ละวัดอะไร ประเด็นคือสาระสำคัญนั้นคือวัดอะไร วัดเชิงเรนนครปฐม อ่าเมื่อมีคนตอบมา ก็ โล่งใจ อ่ามีคนตอบมาก็โล่งใจ นะครับว่า นะ ยังมีคนรู้จักเหรียญนี้ สมเด็จที่นั่งหลังสมเด็จอ่าเดี๋ยวก่อน อ่ะเอาอะไรที่เขาบอกว่าตีเก๊เข้ามาให้เพื่อนๆดูกัน ดีกว่า อืม เอา มา เอาอะไรที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเก๊ แอดมิน search เหรียญเสือเดียวหลวงพ่อสุดบล็อกสุธรสิ เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วมา
เสือเดี่ยว
ใช่
เหรียญเสือเดี่ยว หลวงพ่อสุข บล็อกสุดทอน
เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่ไหมเอา มา
สุดทอนนะเว้ย บล็อกสุดทอน
อ่าบล็อกสุธร เนี่ย พระสมเด็จ นะครับพระสมเด็จ พระสมเด็จฝั่งพลอย
เสือเดี่ยว
อ่ะ ใกล้แล้ว อันนี้สุนทรมีสุธรไหม
สุก กอไก่เลย
เออ เวลาจะหานี่หายากด้วยนะ
หายาก เรือแจวเนื้อดีไหมครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยน่าสนใจอยู่ ทำไมเวลาหาใช้นี่หา
เอฟ ซี อาจารย์โอ๊ตพรุ่งนี้ไปงานบวชพี่หนูกี่โมงครับจะได้ไปขอลายเซ็น
แต่เจอกันแน่นอนครับ
พี่แซมพี่วัฒน์
อ๋อคุณแซมเจอกันครับคุณแซม เจอแต่บล็อกสุนทรบล็อกสุธรไม่ค่อยเจอ ใครมีเหรียญหลวงพ่อสุดเสือเดียวอ่ะเหรียญเสือเดียวแบบนี้นะแต่เป็นบล็อกแกะชื่อผิดแต่ส่งให้ผมหน่อย เนี่ยบล็อกเสือเดียวแต่เป็นบล็อกแกะชื่อผิดอ่ะใครมีส่งให้ผมหน่อย นะครับอ่ะนี่ คนก็จะคนที่มีสมเด็จแบบนี้ในบ้าน คนที่มีพระสมเด็จแบบนี้ในบ้าน คนที่มีพระ นะฮะ อย่างที่ผมบอกอะสมเด็จแบบนี้ในบ้าน ก็มักจะถามคำถามว่าพี่สมเด็จฝั่งพลอยแท้ไหมหลังรอห้ามีไหม หลังคุดมีไหม อ่ะ ผมบอกเลยเนี่ยแท้ นี่ก็แท้ นี่ก็แท้ คนทำเก๊เขาจะมานั่งประดิษฐ์ประดอยติดอยู่เหรอ นะครับ แต่แท้แบบเนี้ย อาจจะไม่ทันสมเด็จโต
อืม
พระเครื่องเหล่านี้นะ แค่เลี่ยมนี่ก็เลี่ยมแท้แล้ว เนี่ยอย่างความหมายของพิมพ์ต่างๆเหล่านี้ ผมพูดแบบนี้ได้ไหม ไม่ต้องไปตีความหมายพิมพ์กันให้วุ่นวายหรอก สมเด็จโตเนี่ย ท่านน่ะได้วาดภาพชีวประวัติของตัวท่านเองอ่ะ ไว้ที่ฝาผนังโบสถ์วัดอินทร์ สมเด็จโตเนี่ย ท่านแกะพิมพ์พระต่างๆเหล่านี้ เพื่อเล่าเรื่องราวว่าตอนที่ท่านอยู่วัดระฆังอ่ะ มันเป็นแบบไหน วัดระฆังติดแม่น้ำไหมล่ะ เอาต้องถามก่อนวัดระฆังติดแม่น้ำไหม
ติดครับ
เออ
ท่าน้ำติดกับวัดเลย
อ่าแล้วถ้ามองจากแม่น้ำขึ้นไปอ่ะ เจอเจดีย์แล้วเจอโบสถ์ไหม อ่า นะครับแต่คนขายพระ ตีความหมายตามใจตัวเอง ตีให้มัน Amazing ทิ้งน้องน้อยเขาไว้จะได้ขายได้จะได้ได้ตังค์เยอะๆนะครับพระสมเด็จอ่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบ มาจนถึงปี สองพันห้าร้อย เนี่ย ถูกเอาไปตีเป็นพระเก๊กันซะ เราคิดว่ามีสมเด็จโตแล้วก็ไม่สร้างเลยมาสร้างอีกทีร้อยปีปีหนึ่งห้า ไม่ใช่ นะครับ จากการที่ผมได้นะเห็นภาพวาดบนฝาผนัง วัดอินทรวิหาร นะซึ่งบอกเล่าเกี่ยวกับชีวประวัติของท่าน จนมาเจอสมเด็จแบบนี้อ๋อสมเด็จเรือจ้างนู่นนี่นั่นคือ เหมือนภาพวิวที่ท่านอยากจะสร้างไว้ว่าในตอนนั้นน่ะ อ่าทัศนียภาพของวัดระฆังเป็นอย่างไร ใช่ไหมครับ ฉะนั้นพระสมเด็จของท่านน่ะแต่ละพิมพ์น่ะ ล้วน บอกเล่าเรื่องราวในอดีต
ใช่
อ่าล้วนบอกเอาบล็อกแรก
ผมไม่ใช่
อ่า ล้วนบอกเล่าเรื่องราวในอดีต สำหรับผมนะ ก็เลยถามว่าวัดระฆังเนี่ยถ้ามองจากน้ำขึ้นไปอ่ะเจอเจดีย์แล้วเจอโบสถ์ไหม อ่า ผมว่าเหมือนท่าน นะ สร้างนะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะงานสถาปัตยกรรม นะบอกเล่าเรื่องราว นะพิมพ์เรือจ้างไม่เป็นเรือใครก็ได้ไม่ต้องเรือจ้างอ่ะ
ใช่
อ่าแต่เอาว่าตอนนั้นเนี่ยคือทัศนียภาพ ใน วัดระฆังในยุคนั้น เห็นไหมครับ นี่ สมเด็จเรือเนี่ย ถามผมนะ อาจจะเป็นคราวที่ท่าน ได้รับพระราชทานเรือหรือเรือประจำตำแหน่งของท่านนะคุณแซมบอกไม่แปลกนะครับปกติเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุอยู่แล้วดูมีจินตนาการดี ท่านน่ะ วาดภาพประวัติของท่านไว้ในฝาผนังโบสถ์ก็เหมือนเราภาพวาดภาพพระเวสสันดรชาดกไว้ในโบสถ์
อ่าใช่
อ่าวาดภาพพระพุทธเจ้าปางชนะมารปางแม่ธนีบีบมวยผม คือ เราสร้างพิมพ์ตามพุทธประวัติ สมเด็จโตท่านก็สร้างพิมพ์พระตามประวัติของท่าน ผมว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ยาก เรือกระแชงใช่ไหมอ่ะนี่ มาถึงสมเด็จแบบนี้นี่ก็แท้ อ่ะนี่ก็แท้ แต่แบบนี้จะทันรัชกาลที่ห้าไหมหรือไม่ทัน นะครับ ว่าไป แล้วผมแล้วแล้วแล้วอันนี้ข้างหน้าเป็นพิมพ์หนู รัชกาลที่ห้าเกิดปีนักษัตรอะไร เนี่ยอย่างสมเด็จองค์เนี้ยนะ เนี่ยหลังเป็นรูปรัชกาลที่ห้า
ครับ
ด้านหน้าเป็นรูปหนู รัชกาลที่ห้าเกิดปีนักษัตรอะไร
อันนี้ลงใช่
นะนะครับเกิดปีนักษัตรอะไร ชวดฉลูขานทองมะโรงมะเสงไม่มีมะแม่บอกผมหน่อย ขาดดาวยี่สิบดวงครับ นะฮะพระเครื่องอ่ะ ที่ท่านเห็นอยู่เหล่านี้ สำหรับผมนะ เขาก็คือพระแท้ของเขาอยู่ดีๆนี่แหละ
ชวด
แต่คนขายพระ ถูกปะล่ะไปตีว่าเก๊ ด้วยไม่มีองค์ความรู้ และไม่ได้ให้ความใส่ใจในการค้นคว้า นะฮะหาประวัติต่างๆ ถ้าเกิดบอกว่ารอห้าเกิดปีชวด สมเด็จหน้าเป็นหนูหลังเป็นรอห้าเนี่ยชัดเจนว่า นะ เห็นไหมเขาทำเนี่ย คือถ้าคนธรรมดา จะไม่รู้ว่าท่านเกิดปีชวด เผลอๆอันนี้เล่นขึ้นมาจะบอกว่า นั้นหนูเป็นพาหนะของพระพิฆเนศ มีความศักดิ์สิทธิ์ก็เลยเอามาสร้างในสมเด็จกันเสียอีกไป รู้แค่ไหนเขาก็ จะพูดเท่าที่ตัวเองรู้ นะฮะ เออ นะครับ ชวดหนูฉลูวัวการนับปีนักษัตรสมัยก่อนคุณต้องไปนับดีๆ เพราะชิดกันมากแต่อันเนี้ย หลังเป็นรอห้าหน้าเป็นหนูเนี่ยเป็นไปได้อย่างสูงว่าเขาจะนับว่ารอห้าเนี่ยเกิดนะนักษัตรปีฉลู ไอปีชวด อ้าว อันนี้ก็คือหยิบยกมาบอกเล่าเก้าสิบให้ฟัง นะครับซึ่งพระเหล่านี้มีความเก่า เป็นพระก่อนปีสองพันห้าร้อยทั้งสิ้น ถ้าถามผมอ่ะเขาก็แท้ของเขาอยู่ดีๆนั่นแหละ แต่เวลานะพ่อค้าพระไปเจอ พ่อค้าพระเนี่ย ไม่เหมือนต่างจากนักโบราณคดีนะ นักโบราณคดีเนี่ย เขาไม่มีแรงกดดันในการที่จะวิเคราะห์เขาไม่มีเรื่องราคามาเป็นแรงกดดันเขาเจอวัตถุโบราณเขาก็ให้เหตุผลว่าเป็นยุคไหนศตวรรษไหนศิลปะของเชื้อชาติไหนเขาไม่มีแรงกดดัน แต่สำหรับวงการพระเครื่องเนี่ยมันมีแรงกดดันมันมีผลประโยชน์ ทำให้การวิเคราะห์ของพระเครื่องเนี่ย ถูกไหมฮะมันเพี้ยน คนทำเก๊จะมาประดิษฐ์ประดอยทำเก๊เพื่ออะไรทำเก๊ไปขายใคร นะ อ่าแท้ นะครับผมไม่รู้หรอกครับแต่ผมรู้แค่ว่าอันเนี้ยหลังเป็นรอห้าหน้าเป็นนักสัตว์รูปหนูเนี่ยรอห้าน่าจะเกิดปีชวด อ่าจริงเท็จยังไงคุณก็ไปนับปีนักสัตว์กันดูเพราะชวดฉลูอะสมัยก่อนการนับปีใหม่มันขึ้นเมษา
แจวเรือเท่าไหร่ครับ เดือนเมษาขึ้นปีใหม่ไทย
นะเราไม่รู้หรอกก็คือเราวิเคราะห์ตามสิ่งที่เห็นไงหลักฐานถอดรหัสบนองค์พระไง อ่านะครับ เรื่องราวที่ ได้หยิบยกขึ้นมา วิเคราะห์บอกเล่ากันอันนี้ส่งไปเลี่ยมทองให้พี่ด้วย อ่าแล้วก็วันนี้ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ผมเหมาพระบ้านมาชุดหนึ่ง ผมงงพอสมควรนะ เนี่ยวันนี้ อ่ะเก็บอันนี้ใส่ถุงให้พี่ที นะครับ ผมเหมาผ้าบ้านมาได้อันนี้ชุดเมื่อวานใช่ไหมเดี๋ยวมาดูชุดผ้าบ้านวันนี้กัน อ่ะ รูปพ่อพรหมไปเช็คมาแล้วรุ่นแรกครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่ารุ่นไหนแอมเมลนี้ออกทีได้ไหมพี่ไม่สามารถทำงานได้ด้วยเจ้ากล่องอันนี้ สอนมันนี้สิ อ้าว เนี่ยผมได้มาจาก บ้านเนี้ย ทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ย นะครับที่มีจะไม่ใช่บ้านนี้คือสององค์นี้ก่อน อ่ะทั้งหมดเนี่ยคือพระที่ได้มาจากบ้านนี้พร้อมกับ อ่า อันนี้ อันนี้ผมแยกออก อันนี้หลวงพ่ออะไรเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไปเจอข้างนอก เพื่อนๆจะต้องเล่นหาเป็นหลวงพ่ออะไร
พ่ออุตตมะทั้งถุง
ใช่ในนี้พระอุตตมะหมดเลย ในนี้หลวงพ่ออุตตมะหมดเลยครับ
อุตตมะครับ หลวงพ่ออุตตมะครับ
นี่คือหลวงพ่ออุตตมะทั้งหมดนะครับ เออ แล้วในหลวงพ่ออุตตมะเนี่ย นะมีปิดตา นี่ อยู่อันหนึ่ง
เห็นปิดตาพี่ไพบูลย์
ครับ ซึ่งปิดตาแบบนี้คุณเชื่อไหม โดนตีเกนะ เพื่อนๆว่าปิดตาเนี่ยเก๊ไหม
ตะกรุดทองคำเปล่าครับ
ตะกรุด ทองเหลือง
อืม ไม่เก๊ครับเนื้อยาจินดามณี
แต่จะเล็กกว่า ปิดตาธรรมดา
อืม
แต่ด้วยความเป็นเนื้อว่านยาเนี่ยเขาก็เลยหด
อืมโอ้โห แท้ครับโอ้โหคนเตาแท้หมดเลย เก้าครับนี่
ในกลุ่มหลวงพ่อตามหากันมากๆเอางี้ก่อน หลวงพ่ออุตตมะเนี่ยเขาก็เล่นกันอยู่ปกติดีๆเนี่ย
ใช่
พอหลวงพ่ออุตตมะเริ่มแพงก็มีเซียนไปตั้งตัวเป็นสายตรง
ใช่
ก็มีเซียนกรุงเทพขอดาวยี่สิบดวงครับเพื่อความสบายใจ ก็มีเซียนนะฮะ กรุงเทพไปตั้งตัวเป็นสายตรงแล้วก็ไปแยกเนื้อ
อืม
เนี่ยก็ไปแยกเนื้อก็ไปเลือกเล่น
อืมใช่
ขอเตือนด้วยความหวังดี นะครับใจเย็น นะฮะ ปิดตาหลวงพ่ออุตตมะเนี่ย
อืม
เขาเล่นกันง่ายดีๆอยู่แล้ว
ใช่
นะอย่าไปแยกให้สับสน เพราะอะไรเพราะหลวงพ่ออุตตมะเนี่ย นะฮะ จะไปเล่นเหมือนปู่โต๊ะไม่ได้
อืม
เพราะหรือเปล่า ปู่โต๊ะอะถูกตีเก๊ไปหลายเนื้อแล้วเพราะมันเลือกเล่นอยู่แค่เนื้อสองเนื้อ
อืม
จริงๆพระแท้เนี่ยมีสิบแบบ มีสิบโซน มีสิบลักษณะของเนื้อ ไปจับเล่นซะลักษณะใดลักษณะหนึ่งปู่โต๊ะเนี่ยที่เหลือเนี่ย ลักษณะอื่นนะที่เป็นพระแท้เนี่ยถูกตีเก๊ไปหมดแล้ว อย่ามาทำแบบนี้กับหลวงพ่ออุตตมะ พอหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยเขาเล่นกันง่ายดีๆอยู่แล้ว อืมแล้วก็ฝาก เจ้าของพื้นที่ นะครับคนเมืองกาญจน์คนสังขะก็ดูแลด้วย นะพระท่านจะได้นะฮะอนุรักษ์ไว้ อ่าอันนี้เป็นเนื้อ ยาจินดามณี เนี่ยซึ่งยาจินดามณีเนี่ยก็ต้นตำรับของผู้ผู้อ่องอยู่แล้ว
ใช่
นี่อันนี้เนื้อยาจินดามณี นะครับ แล้ววันนี้ทีเด็ด คืออะไรรู้ไหม
โอเค
ฮะ ทีเด็ดตรงที่ มีพ่อผาง
อืม
และมีพ่อผางเนื้อเงิน
โห
นี่ ทีเด็ดตรงที่มีเหรียญหลวงพ่อผางเนื้อเงิน อืม เพราะคงซัมป่าง่ามมีเนื้อเงินไหม คือต้องบอกงี้ก่อนครับว่า ถ้าพระเป็นงานแกะบล็อกสดอะ แล้วเรียบร้อยเป็นพระแท้ก็โอเคครับ นี่ เพื่อนๆดูครับเหรียญพ่อผาง
โอ้โห
เนื้อเงิน
สวย แบ่งพ่อผางครับพี่ป้อม
อ่าอันนี้เนื้อเงิน นี่ฮะ โอ้โหอ้าวมาครับ ก็ วันนี้ก็คือพระเครื่อง
อืม
วันนี้
ที่ปฐมพงศ์ถามว่าพ่อผังเหรียญเดียวกันแยกปีแยกวัดยังไงครับ
คนอื่นเขาเล่นกันแยกอะแต่ผมไม่แยกไง
อืม
ประเด็นคือผมคิดว่าทันหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์หมด ผมเก็บพ่อผางทุกบล็อก นะครับที่ทัน แค่นั้นเอง อ้าว นะครับ มา ใครอยากได้อะไร สมเด็จเรือเท่าไหร่ เดี๋ยวไปตรวจสอบเนื้อก่อน เรียนแบบนี้แท้อัตโนมัติอยู่แล้ว นะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจนะเกี่ยวกับเรื่องว่าพระเครื่องอะดูยังไงว่าแท้ ไม่ว่าจะเป็นผงไม่ว่าจะเป็นหล่อไม่ว่าจะเป็นพระเนื้อตะกั่วอะไรใดๆก็แล้วแต่นะครับ เราต้องย้อนไปดูว่า ในปีพศที่มีการสร้างพระเนี่ย เขามีกรรมวิธีการสร้าง ด้วยเครื่องมือแบบไหนได้บ้าง แล้วลักษณะ นะ ความเก่าของอายุพระนะเทียบเคียงกับหลวงพ่ออื่นๆอ่านะฮะที่สร้างในปีใกล้เคียงกันนะ นะฮะเทียบเคียงกับหลวงพ่ออื่นที่สร้างปีใกล้เคียงกันว่าเนื้อหาสาระความเก่าอ่ะมันใกล้เคียงกันไหม อ้าว สมเด็จ โอ้โห ซึ่งถ้าคุณไปส่องดูเนื้อก็จะเป็นสูตรสมเด็จ
อื้อหือ
เห็นไหม อย่างนี้ก็ ผมผมแบบนี้นี่ก่อนปีสองพันห้าร้อยเยอะๆด้วยนะ